พ่อก็ไปโน่นไปนี่เรื่อย เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าต้องไป นี่มันเป็นเหตุผลของพ่ออย่างนั้นนะ มันมีความรู้สึกว่าต้องไป ไม่ไปไม่ได้ ก็เหมือนกับว่า พลิกที่อยู่พลิกที่อาศัย ในบางครั้งนี่ เราจะหาข้าวที่ดีนี่ เราก็ต้องใช้กระด้งใช้อะไร เพื่อแสวงหาพันธุ์ที่ดี ในทำนองนี้แหละ ข้าวที่ดีและไม่ดีก็อยู่ในกระด้ง เราก็หาวิธี ทำให้มันออกสิ่งที่เป็นแกบให้มันเหลือไว้แต่ เมล็ดข้าวที่ดี หรือข้าวสาร เราก็คัดเลือกเอาเมล็ดที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์เอาไว้ ทำเป็นอาหารอย่างหนึ่งแล้วก็ที่มันเป็นเมล็ดมันแตกก็ทำเป็นอาหารอย่างหนึ่ง ที่มันเป็นฝุ่นเป็นอะไรก็ทำเป็นอาหารอย่างหนึ่งคือแยกประเภทเท่านั้น อันนี้พ่อนึกตึกตองของพ่อนะถ้าไม่ไปก็คือยากเพราะเดี๋ยวนี้ มันมีทั้งตายดิบและตายสุก มันก็ต้องไป พ่อนึกตึกตองของพ่อนะลูกนะ มันมีทั้งตายดิบและตายสุก มันก็เป็นของธรรมดานี่พ่อไม่ได้ไป สะทกสะท้านหวั่นไหวใดๆหรอก ก็ถือว่าโลกธรรมแปด มีได้มันก็มีเสียมีสุขมันก็มีทุกข์ มี สรรเสริญก็มีนินทา มันก็เป็นของธรรมดานั่นแหละเราไม่เข้าไปว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ พ่อถือว่าบารมีพ่อสร้างมาอย่างนี้นะ คนเรานี่ลูกเนี่ยถ้ามันจะ เป็นผู้ที่สู้ทุกข์สู้ยากกับเราเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ผู้นั้นต้องโอ้จริงจังจริงๆมีสัจจะความจริงจริงๆถ้ามองดูแล้วยังไม่เห็น มันก็เลยต้องแสวงหา ขนาด10 ปีนะอยู่นี่ ยังมองไม่เห็นเงาเลยถ้าจะพูดถึงนะอย่าพูดถ้ามองเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยยังมองไม่เห็นเงา ผู้ที่ไม่ตายดิบนั่นเรียกผู้ที่ไม่ตายสุก นั่น ยังมองไม่เห็นเงา นั่นแล้วก็เลยต้องการแสวงหาด้วยนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ก็แสวงหา หรือว่าแสวงหานี่คำว่าแสวงหาของพระพุทธเจ้านี่ มันเป็นการแสวงหาคนละแบบ การแสวงหาของพระพุทธเจ้าพระองค์อย่างทราบว่าผู้นี้สมควรที่จะไปโปรดจุดนั้น ผู้นั้นจะต้องมาหาเราในเวลานั้นนั่น ก็เหมือนสันติอมาตย์ที่ เมียของสันติอมาตย์ได้ตายนั่นแหละ ทีนี้ เมียตายแล้วก็เลยร้องไห้ ไม่เคยใส่บาตรทำบุญสักทีเราไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกแต่พระองค์ทรงทราบไง พระพุทธเจ้าทรงทราบ ว่าสันติอมาตย์นี้จะต้องมากราบพระองค์และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ และก็นิพพานในเวลานั้นเลยนะ พระองค์ทราบพระก็แจ้งแก่อานนท์หรือบอกแก่อานนท์ตัดแก่อานนท์ไง ตัดแก่พระอานนท์พอตัดแก่พระอานนท์แล้วก็ พระอานนท์ ก็ไม่ได้แจ้งต่อสงฆ์หรือให้ใครทราบ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์แล้ว ตรัสแก่พระอานนท์ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าอานิสงส์ของสันติอมาตย์ก็คือเพียงแต่ก้มหัวให้พระองค์ ในช่วงที่พระองค์บิณฑบาตแค่นั้นครั้งเดียวไม่เคยได้ทำอะไร แต่ว่านั่นอานิสงส์เขาพระอานิสงส์เพิ่มพูนพอกพูนได้ได้สามารถทรงมรรคทรงผลนั่น ตัวนั้นนั่นพระองค์ทราบพระองค์ก็คอย แล้วก็ทราบอีกว่าผู้นั้นผู้นี้อยู่ทางด้านโน้นด้านนี้พระองค์ก็ไปโปรดเอา เหมือนจอมโจรองคุลิมานพระองค์ก็ไปโปรดเอานั่นเหมือนยาจกขอทานพระองค์ก็ไปโปรดเอา มันก็ต้องแสวงหาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก นี่เราก็ เอาเหตุเอาผลนั้นเป็นวัดเป็นเครื่องวัด เราก็ไม่ได้ว่าไปกระตือรือร้นหรือใดๆเราก็แสวงหาบ้างสมควรที่จะได้ตัวนั้น เพื่อว่าศาสนาจะได้เจริญบ้างในความรู้สึกของพ่อ ถ้าแก่กว่านี้พ่อไปไม่ได้นะลูก ยากลำบากที่สุดเลย สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีนั่น ตาหูตาก็ไม่ดีสติกำลังปัญญาก็ไม่ได้ ดีดีอะไรก็จะพูดจะจาจะใช้ที่ใช้อะไรใช้ปัญญามันก็เป็นคงจะเป็นตามภาษาของคนแก่ในระดับ60ขึ้นไป แต่ช่วงนี้ยังไม่ถึง60ยังพอได้ พอถูพอไถพอไปพอมาได้อยู่ เพราะดังที่ได้พินิจพิจารณาไตร่ตรองดูธรรมที่เราออกไปก็ยังพอที่มีคนสนใจที่จะนำ ไปปฏิบัติ พอเขาฟังแล้วไงมีคนสนใจฟัง แล้วก็นำไปปฏิบัติ ก็ยังพอมี ผู้ที่ฟังแล้วตำหนิตีเตียน ก็พอมี มันก็มีคู่กันไประหว่างชั่วและดีอันนี้เราก็เป็นปกติของเราเพราะชั่วดีมันก็ต้องเป็นของคู่กันไป งั้นก็มากขึ้นมากขึ้นเพราะการเทศของ พ่อนี่มันออกไปหลายจุดลูกศิษย์ลูกหาออกไปหลายจุด คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นรู้จักมากขึ้นในช่วงที่คนพอรู้จักในช่วงนี้สมควร ที่จะต้องแสวงหา เป็นพระก็ตามเป็นวาสุสิกาก็ตามสมควร เป็นแม่ชีผ้าขาวมันก็สมควรอยู่ลูกนั้น แต่นี้ก็เป็นผลดีของเขานั่นแหละไม่ใช่เป็นผลดีของเราเพราะเราไม่มีได้มีเสียไม่ได้เอาอะไรก็ใครแต่เราพูดถึงส่วนรวมแห่งพระพุทธศาสนาเพื่อพระพุทธศาสนา จะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัยไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาจะ เจริญรุ่งเรืองเพียงเฉพาะถาวรวัตถุดังที่พวกลูกเห็น แต่เมื่อถามเรื่องอรรถเรื่องธรรมไม่มีใครทราบเรื่องพระวินัยไม่มีใครทราบ ถามเรื่องพระสูตรพอทราบได้ เพราะมีผู้ที่เรียนไว้มากอยู่ พวกคณะมหาก็พอเรียนพอรู้แต่ว่าเรื่องพระวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติที่เป็นข้อห้ามของ อุบาสกติกาของแม่ชีผ้าขาวของเณรและของ พระตัวนี้ ส่วนมากไม่ศึกษา และ ไม่รักษา ก็เลยทำให้พระสัทธรรมเสื่อมไปเสื่อมไปดังที่เห็น เพราะว่าถ้าพวกเรานี้ อยากจะเจริญนี่เราก็ต้องระลึกถึง คำสอนของพระพุทธเจ้าและนำมาเพื่อปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างศีลสมาธิปัญญา เราต้องเอาตัวนั้นเอาศีลสมาธิปัญญามาเพื่อปฏิบัติ ทางโลกฆราวาสธรรมดาก็เอาทานศีลภาวนา แต่นั้นยังเป็นขั้นต่ำ ไม่ใช่ไปขั้นสูงขึ้นมา แต่ผู้ที่ทานมาตลอดทานมาตลอดสมควรยิ่งที่จะ ขึ้นขั้นใช่บ้างไม่ใช่ว่าจะอยู่อย่างนั้นต่อไปอยู่งั้นต่อไป นี่ก็เอาตัวศีลสมาธิปัญญาไปเลย นั่นก็เหมือนพระพุทธเจ้า สอนลัทธิต่างๆ ลัทธินั้นเขามีศีลแล้ว ก็เหมือนเจดีย์สามพี่น้อง พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนเรื่องศีลอีก สอนเรื่อง ใช้สติใช้กำลังใช้ปัญญาเลยสมาธิก็มีแล้ว มีฌานมีญาณแล้วเจดีย์สามพี่น้อง จนสามารถที่จะเข้าสู่รูปฌาน หรือรูปฌาน ไม่จำเป็นต้องสอนแล้วนั่นเพราะว่าศีลก็มีสมบูรณ์สมาธิก็มีสมบูรณ์เหลือไว้ปัญญา พระองค์ก็เลยสอนปัญญา ให้กับชฎิลสามพี่น้อง โดยพูดถึงการบูชาไฟ ไฟเป็นสิ่งที่เร่าร้อนความโลภคือไฟไฟโลภไฟโกรธไฟหลง สอนเรื่องการดับไฟ นั่นชฎิลสามพี่น้องก็บรรลุมรรคผลพระนิพพาน สิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์นั่น เป็นผู้ที่ สามารถที่จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ แต่พวกเรานี่มันไม่รู้เรื่องหรอกลูกเลยนะ มันจะเทไปถึงวันพ่อตายนี่ก็ยังไม่มีใครรู้เรื่องรู้ราวเรื่องมรรคเรื่องผล เดี๋ยวก็พอที่จะทำให้พวกเราเข้าใจได้บ้างเรื่องบุญเรื่องบาปก็นิดนึง อาจจะเป็นบุญภาวาสนาบารมีสร้างมาไม่ถึง ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเราเพียรพยายามมันก็หากเป็นไปได้ในปัจจุบันใครจะทราบได้ล่ะใช่ไหมล่ะว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลไม่ถึง แล้วก็เอาปัจจุบันเป็นเครื่องวัดนั่น ถ้าเราบอกว่าโอ้ก็บุญกุศล เรานี่ไม่ถึงหรอกไม่สร้างไม่อะไรมากมายหรอกเอาแค่นี้ละพอไปพอมาพอถูพอไถ ก็แสดงว่าพวกเธอไม่เข้าใจเรื่องหลักคำสอน โอ้ป่านี้มันรก เราไม่ถากถางดีกว่า เพราะมันช้า เราจะไปถากถางที่อื่นที่มันโล่งเตียนดูแล้วว่าทำง่าย แต่ว่าในป่านั้นน่ะ เมื่อป่ามันใหญ่ป่ามันสมบูรณ์ดินมันก็ดี ป่ามันเล็กป่ามันไม่มากเราไปถากถางที่ป่ามันไม่ใช่ป่าใหญ่ ใบไม้ใบอะไรที่มันหล่นมามันก็ไม่สามารถที่จะทำปรุงดิน ให้ดินนั้นเป็นดินดีได้แต่ว่าป่าใหญ่ที่ป่ามารกชัด ถ้าเราที่คิดที่ว่า จะสร้างตรงนั้น ไว้เป็นที่ทำมาหากิน มันก็สมควรที่จะถากที่จะถางจุดที่ป่าใหญ่ดีกว่าที่จะไปหาที่ป่ามันเล็กป่าที่มันโล่งเตียน ตัวนั้นน่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำให้ดินนั้นดีขึ้นมาได้ เพราะว่ามันเป็นดินพวกหินพวกทรายพวกนี้มันเยอะ แต่ว่าถ้าป่าไม้ใหญ่ มันอุดมสมบูรณ์ ด้วยพืชต่างๆทั้งข้างบนข้างล่าง ตัวนี้มันจะสามารถที่จะปรุงดินให้เป็นดินดี ถ้าใครเพียรพยายาม คือขยันหมั่นเพียรที่จะทำลายป่าใหญ่ ตัวนั้น เพื่อต้องการที่จะปลูกสิ่งของมีข้าวมี พวกฟักแฟงแตงกวาเป็นต้น หากแม้นว่าที่เราถากถางมันไม่มากแต่ก็สามารถที่จะยังประโยชน์ในการปลูกสิ่งของต่างๆได้ผลออกดอกออกผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบูรณ์บริบูรณ์ ผิดกับผู้ที่ ไปถากถางในที่โล่ง ที่มีหิน มีกรวดมาก คิดว่าตัวนี้ทำง่ายเพราะต้นไม้มีไม่มาก แม้นทำ ปลูกสิ่งของต่างๆในที่หินที่กรวด ผลกำไรออกมา มันก็ไม่คุ้มค่า อีกหนึ่งทำเพียงไร่เดียวอีกหนึ่งทำเป็นร้อยๆไร่ ผู้ที่ทำไร่เดียวกลับได้ สิ่งของต่างๆมากมายก่ายกองกว่าผู้ที่ทำหลายไร่ คือสิ่งปลูก พวกพืชผักต่างๆที่มันเกิดขึ้น การเก็บสิ่งของต่างๆไปขายก็ได้เงินมากกว่า ที่เราทำไว้หลายไร่ที่มีดินกรวด หรือพวกดินทรายล้วนไม่สามารถที่จะทำให้ดินนั้น ปลูกพืชผัก ออกดอกออกผลได้อย่างงอกงามได้ นี่ถ้าเราลองดูนั่นพบพ่อพูดถึงว่าลองดูนี่ก็เป็นอุปมาอุปไมย ถึงจะเป็นป่าใจเราก็ต้องสู้สักตั้งดี เพราะทราบว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องดินมันต้องดีป่าจริงสมบูรณ์บริบูรณ์ไง ตัวนั้นดินมันไม่ดีป่ามันจึงไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เราต้องยอมเสียสละแรงกาย กำลังกายกำลังใจของเราสู้เสียก่อนถากถางเสียก่อน ได้แค่ไหนแล้วก็เอาแค่นั้นเพราะเราแน่ใจใจว่าจะต้องเจอสิ่งที่ดีคือผลกำไรเพิ่มพูนพอกพูน ดีกว่าที่จะไปทำในที่ที่มันโล่ง เตียนอย่างนั้นมีแต่หินมีแต่กรวดไม่สามารถที่จะทำให้พืชที่เราปลูกงอกงามได้เลย คือเสียเวลา นั่นเสียเวลาเสียแรงกายแรงใจ เสีย ทุนที่เอาไปลงทุน ลงแรงก็เสียทุนก็เสียแรงก็เสียมันไม่สมกัน สู้ดีทำนิดนึงแต่ว่าได้ผลได้กำไรอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ที่พระเจ้าบอกว่าเนื้อนาบุญของโลก เหมือนกันทำบุญกับพระอริยบุคคลคือเนื้อนาบุญของโลกได้สมบูรณ์บริบูรณ์ นี่ก็การแสวงหานี่ พอพูดถึงว่าการแสวงหาแล้วก็แสวงหาอย่างนั้น แต่เผื่อว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ย อาจจะไปเจอป่า ที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ เราก็จะถากกระถางสิ่งนั้น เพื่อปลูกฝังสิ่งที่ดีๆ ไว้ในจุดนั้น พ่อก็นึกถึงตอนของพ่อ ถึงจะเป็นการเหนื่อยยากลำบากในการไปกันมา เราก็เพียรพยายามนั่น